คำเตือน รายการนี้ถูกสร้างมาเพื่อความบันเทิง และบ่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเบิ่งแบบฮาๆนะจ๊ะ มักก็กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วย ขอขอบใจล่วงหน้าสาธุเก่าๆรุย
หลังคามีหลังคามี
หลังคา
ใช่ใช่หลังคาหลังคา ขอบใจที่แจกเกาะ แต่เกาะเจมพี่จิ๊บเอาไปแล้ว
เนี่ยอุตส่าห์เก็บเกาะมาตั้งเยอะหายหมด
<laughs> เฮ้ย เอ็ม หกสิบ เก็บเกาะก่อนเร็วเก็บเกาะก่อนเร็ว โอ้ยสุดยอด หืมพี่ชันพี่ชันโอ้ยข้างหลังพี่อะข้างหลังข้างหลังอีกตัวนึง
บนมาข้างบนมา
ข้างหลังไหนวะ
เห็นข้างบนตัวหนึ่ง ดาว
หมดหมดหมดตี้หมดตี้ตายหมดแล้ว ผมทุบตายไปแล้วตัวหนึ่ง
ได้มาโหลดเอาโอ้หมื่นสามแล้วปะ
ได้แล้ว
คุยกดผิด ก็
ซื้อเลย ลูกกระสุนไม่มีว่ะพี่จิ๊บซื้อกล่องกระสุนได้ไหม
ไม่มีเงินต้องพี่ชาน
เออเก็บในนี้ก็ได้อ่ะได้ได้ได้พอแล้วไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อพี่ซื้อ ยู เอ วี เอาหรือว่าซื้อกล่องเกาะก็ได้
เออ
ซื้อกล่องเกาะก็ได้
ยู เอวีอ่ะ
ยู เอวีมัน
เอ็มขอร้อยหนึ่ง
อ่ะพี่จิ๊บมาเอากับผมมา
อ่ะโอเค เอาไปเลยนี่นี่ถุงเงินเนี่ยซื้อไป
ซื้อกล่องเกาะก่อนก็ได้เราไม่มีเกาะเปลี่ยนไง
เกาะ เอ๊ะซื้อละ
เอาโมบ็อกอ่ะ โอเค
ยู เอ วี ด้วยนะ
ไม่พอแล้ว
ยู เงินไม่พอ
ไม่พอแล้วโอเค ไป
ไปไหนดีวะ
ไปไหนวันนี้ออกไปนี่แหละไปไปไปอุโมงค์เนี่ย
โอเคอุโมงค์อุโมงค์ รอรอรอเขาก่อนพี่รอรอพวกนั้นก่อน
มีหนึ่งตัว สองตัวละ
องนะพี่
ตรงไหนตรงไหน
ข้างหน้า หลังกำแพงนี่หลังประตูตัวนึงแม่งยืนดักอยู่ อยู่หน้าข้างหน้าประตูตัวนึง
ตายตายผมซ้ำไปแล้ว ข้างหน้ามีตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ยพี่ มันใส่โล่อยู่มันใส่โล่อยู่
อ๋อโล่เหรอ โอ้ย
ดาวดาวดาวตัวบนดาว เก็บไว้ตัวโล่ก่อน พี่พี่ชานไปซ้ำเลยตัวนั้นซ้ำเลย หมดใช่ไหม รอรอพี่จิ๊บเกิดก่อนแล้วค่อยไป
ยัง ไอ้แม่งข้างหลัง
ละเกิดละ
ข้างหลังมันยังเป็นแดงๆอยู่เนี่ย
เพื่อนมันมาเพื่อนมันลงมาเห็นไหม
ข้างหลังตัวนึงข้างหลังตัวนึง
แม่งมาเอาปืน
ตายไหม ที่ไหนวะ
เรียบร้อยเจอฮิปไฟเข้าไป
มีรถมา
ตรงรถดาวดาวดาว
เอาเชือกเกาะมันเอาเชือกเกาะมัน
ตรงพี่ไม้ตายเลยไหม
มาอีกนะมาอีกนะ
มีไงคือข้างบนข้างบนข้างบน
หลังคาหลังคาหลังคา
ตรงผมอ่ะไม่มีที่สแกนเลยว่ะ ไม่รู้เลยมันอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างล่าง อยู่ในตึกข้างล่าง
เฮ้ยนี่นี่
นี่ไง
เฮ้ยตรงตึกตรงหอคอยหอคอย หอคอยข้างหน้าเห็นไหม
หอคอยเหรอเจอละ
หอคอยสิมาร์กม่วงอ่ะมาร์กม่วงเห็นไหม ขวาขวาออกขวาละออกขวาละ ชุบพี่ไม้ก่อนได้ไหม ไม่ไม่ตาย โชคดียิบหาย
อ่าไม่ดีแล้ว
เกมระวังตัวท้าย
โหลดเอามี คนข้างบน หลังคา
เฮ้ยไม่โดนว่ะ ทำไมผมกากจังว่าฝีมือ ตรงตรงโดดเอาอะเยอะเลยตรงโดดเอาเยอะเยอะเยอะพี่จิ๊บ
ใช่ใช่ไม่ไม่รู้จะไปไหนแล้วอะ
ช่วยช่วยพี่จิ๊บก่อน
มาจากตึกนะ
ใช่ใช่เห็นได้เห็นแล้ว มีเกาะไหมมีเกาะไหมเอาพี่เอา
มีมีมี
กระสุนเจมหมดว่ะ
ข้างหน้าให้ตัวหนึ่งนะ ไว้ระวังนะเจอละเจอละอยู่ในบ้าน
ได้ได้กระสุนละ จีสับ เฮ้ยพี่ไม้โดนว่ะ
ไม่โดนเลยนะ มันลำบากว่ะ
เล่นเล่นยากนะ
ข้างบนก็มีข้างล่างก็มี
ใช่
เข้าตึกก่อน อ๋อเจอละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปโดน แม่งสวนคืนเหรอ motherfucker ตายซะแม่งเอ้ยหอหยอมมึง แก้แค้นนะพี่ไม้ได้ละ
แต่ไม่ยังเกิดได้อยู่ใช่ไหม
เนี่ยพี่ไม้ปืนพี่ไม้ยังอยู่ตรงเนี้ยเอาได้อยู่เอาได้อยู่
อ่า เดี๋ยวสวนข้างบนให้ ขอสแกนก่อน ข้างบนสอง
ตั้งเพียบเลย
หาไม่เจอว่ะข้างบนเนี่ย
ผมกันพี่ไม้ก่อน พี่ไม้ไม่ข้างหน้าข้างหน้าเห็นไหม
แตกแตกหำ
เฮ้ยมันมามันมาโหลดเอา
เฮ้ยเฮ้ย
บนใช่ไหม
คิดไปขึ้นมันมาเออเออคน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 
โอ้ฟักฟักฟัก ถึงยิ่งเว้ย เห็นไหมพี่ไม้พี่ไม้มันร่อนมันร่อนอยู่ไหนเห็นไหม
ตาย
เข้าเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนถอยถอยมาข้างล่างก่อนก็ได้พี่ มันไปยากนะข้างบนอ่ะ
โอ้
ถอยมาถอยลงมาเออตรงนี้ปลอดภัย ปัดเอ้ยโดน airstrike เออโดนโดนแฟด พี่จิ๊บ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 เอาก่อนเอาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปช่วยพี่ไม้ลงไปช่วยพี่ไม้พี่ชัน
เดี๋ยวเด้อ โอ้ มันเสียวข้างบนว่ะ
เสียวสิโคตรเยอะเลยพี่ เกาะหมดใส่เกาะให้ใส่เกาะให้เต็มเลย เฮ้ยมันเดือดว่ะเกมนี้
โอ้ทางตันไม่เอาไม่เล่นตรงนี้ขึ้นไปขึ้นไป ตรงนี้เล่นยาก
เราจะติดกลับหมดนะถ้าลงเล่นตรงนั้นอ่ะ หมอบไปดีกว่าไว้
ว้ายอย่าล่วงไม่ยาก
หมอบไปดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้เยอะเลย ไซต์ก่อสร้างอ่ะ
หลังคานะไซต์ก่อสร้าง
อ่าไอสัตว์แบ็คเทน ตายเลยจีจีนะพี่ มันซ้ำว่าแล้วตัวเดียว
นี่เลย นี่เลย
ไซต์ก่อสร้างเออโอ้ยอะไรปืนนี้ก็แรงจังวะ ลูกซองโคตรกากยิงไม่เข้า ระยะไม่ถึงห้าเมตรก็สู้ไม่ได้ ซื้อเกิดได้ไหมพี่ชานซื้อเกิดได้ไหม
อยาก
หลังคาพี่
เออไอตัวนั้นแหละมันฆ่าผม พี่ชานไปซื้อเกิดก่อน
เหลืออีกแค่สองตัว
ไปซื้อเกิดก่อนพี่ไปซื้อเกิดก่อน ถ้าพี่ตายเพราะผมผมจะรู้สึกผิดมาก เฮ้ยเหลือเหลืออีกกี่ตัววะ
เหลืออีกสองเหลืออีกสองแค่สองตัวเอง
เฮ้ยซื้อเกิดเลยซื้อเกิดเลย เดี๋ยวผมจะดูให้มันอยู่ตรงไหน
ตายเหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียว
เย้
<laughs> ที่หนึ่งเฉย
เย้
เอ้ยยังไงเราก็ได้
ได้คลิปแล้วว่ะ
แม่งด่าใหญ่เลยเมื่อกี้
พี่จิ๊บผมรอดแล้ว
โอ้ย เล่นก็ปวดตาเลย
ใส่แว่นตาสิพี่ผมยังใส่แว่นตาเล่น
ไอ้ตัดแสงอ่ะเหรอ
ไม่แว่นตาขยายแหละตัดแสงด้วย สุดยอด แชมป์อีกแล้วโอ้ยวันนี้
เอาฟามายิงนะยิงแม่งไม่ได้
ผมใช้
ยิงไม่ค่อยจะได้เลยเอาปืนพกคู่มาคิวกระจายเลย
ผมใช้ปืน เอ็ม สี่ นี่เนี่ยเหมือนเหมือนของพี่ไม้อ่ะ
ฟาเลย
เรียบร้อยดูที่ฆ่าไปกี่คิว เก็บไปกี่ตัวเนาะ โอ้โหได้หกพี่ชานเก้า เฮ้ยคิวเยอะอยู่
เก้า
เยอะ